ONE ลุมพินี ทาอิกิ นาอิโตะข้ามสายบู๊คิกบ็อกซิ่งหวังคว้าชัยคืนฟอร์มเก่ง ทาอิกิ นาอิโตะพร้อมกลับมากู้ศรัทธาแฟนกีฬาแดนซามูไรครั้งนี้ขอข้ามสายบู๊คิกบ็อกซิ่งเป็นคำรบที่สองวัดใจจอมแกร่ง แชร์ซอด คาบูทอฟ ได้ฤกษ์คืนสังเวียนให้แฟนกีฬาต่อสู้หุยคิดถึงอีกครั้งสำหรับทาอิกิ นาอิโตะจอมหวดแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีจากญี่ปุ่นที่ครั้งนี้ขอเปิดศึกกู้ศรัทธาประจันหน้ากับขาบูจอมอึดแชร์ซอดคาบูทอฟยอดฝีมือวัย ยี่สิบห้า ปีจากคีร์กิสถานโดยจะวัดฝีมือกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอในศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบห้า ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ทาอิกิ นาอิโตะ สำหรับชื่อของทาอิกิมวยฝีมือดีจากเมืองโตโยยาชิกลายเป็นที่รู้จักของแฟนกีฬาต่อสู้ทั่วโลกหลังแจ้งเกิดบนเวทีระดับโลก ONE ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยชัยชนะรวดสามไฟต์รวดแต่ทว่าไฟต์ที่สี่เจ้าตัวมีอันต้องสะดุดประชัยเป็นครั้งแรกด้วยการพ่ายคะแนนให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ยอดฝีมือเมืองผู้ดีที่ปัจจุบันนั่งแท่นสองบัลลังก์ซึ่งความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นทำให้ทาอิกิมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือจนกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้งได้ไม่ยาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาอิกิกลับมาเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองได้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการข้ามไปชิมลางคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกใน ONE รวมถึงงอการแข่งขันในกติกามวยไทยที่นักชกแดนปลาดิบรายนี้ไม่เป็นสองรองใครซึ่งเขากลับมาคว้าชัยได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผลงานเด่นที่สามารถโค่นอดีตเจ้าบัลลังก์อย่างเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมีลงได้จนทำให้ชื่อของทาอิกิพุ่งทะยานขึ้นรั้งอันดับตัวท็อปของ ranking ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ ทาอิกิ เวอร์ซัส เพชรดำ อย่างไรก็ตามชีวิตนักสู้ย่อมมีขึ้นมีลงเป็นสัจธรรมที่ทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกับทาอิกิ เพราะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงปัจจุบันเขาคว้าชัยได้เพียงแค่ไฟต์เดียวเท่านั้นจากผลงานทั้งหมด สี่ ไฟต์โดยเฉพาะ สอง ครั้งหลังสุดที่เขาพ่ายคะแนนให้กับเด็ดดวงเล็กที่เด็ด เก้าสิบเก้า และก้องธรณีสอสมหมายสองยอดฝีมือขวัญใจชาววัยจนทำให้ชื่อของเขาหลุดจากที่นั่ง ห้า อันดับแรกของแรงกิ้งรุ่นนี้ไป ทาอิกิ เวอร์ซัส ก้องธรณี ในศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบห้า ทาอิกิจะได้โอกาสกลับมากู้ศรัทธาให้แฟนมวยแดนอาทิตย์อุทัยได้ชื่นใจโดยครั้งนี้เจ้าตัวขอข้ามสายบู๊ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเผชิญหน้าจอมดีเดือด แชร์ซอดคาบูทอปหลังห่างหายจากศาสตร์แขนงนี้นานกว่า สาม ปีนับตั้งแต่ที่เอาชนะคะแนน หวังเวินเฟง จอมอึดจากจีนในศึก ONE ฟูลบลัสสองเมื่อเดือนมิถุนายน หกสิบสี่ แชร์ซอด คาบูทอป การเผชิญหน้าระหว่างทาอิกิ เวอร์ซัส แชร์ซอดในครั้งนี้ทั้งคู่ตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาที่จะพลาดประชัยไม่ได้อีกแล้วด้านทาอิกิที่แบกความหวังของแฟนมวยชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศต้องการคว้าชัยชนะครั้งนี้เพื่อเรียกความเชื่อมั่นของสาวกแดนซามูไรกลับมาให้ได้อีกครั้งงอขณะที่แชร์ซอโซออ่างดอเด็กที่พ่ายแพ้มาสี่ไฟต์ติดต่อกันก็ต้องการลบภาพจำอันน่าผิดหวังเพื่อให้ได้สัมผัสกับคำว่าชัยชนะอีกครั้งงานนี้รับประกันความมันแบบจัดเต็มที่แฟนกีฬาหมัดมวยต้องห้ามพลาด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช